สวัสดีเราสายทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC MOBILE กันอีกเช่นเคยและในวันนี้ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับบอกว่าถ้าเกิดเล่น ฟูลทีมเชลซีเนี่ยจะเล่นแบบไหนนะครับประมาณไหนก็เล่นในชุดปัจจุบันกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าในถ้าเกิดเอาตัวไอคอนมาด้วยก็เยอะมากๆเลย <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เล่นเน้นในชุดปัจจุบันดีกว่าหาง่ายดีนะครับเอาไปที่ตลาดกันเลยดีกว่านะครับ ก็เข้าไปที่ค้นหาแล้วก็ ทีม พรีเมียร์ลีกเชลซีสำหรับนักเตะเชลซีก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ กุสโตมาอย่างว่ากุสโต ร่างใหม่ ผมมีร่าง106ว่ะ มันน่าจะมีร่างใหม่มาได้แล้วนะเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดไว้แล้วล่ะรายการที่ติดตามนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ผมก็เล่นในแผน 4-3-3 Attack เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะเล่นใน 4-3-3 ธรรมดาหรือว่า 4-3-3 โฮก็ได้นะครับ ก็ใช้นักเตะประมาณนี้นะครับ คนแรกก็เป็น3ตัวบนก่อนแล้วกัน 4-3-3 Attack นะครับ3ตัวบนก็จะเป็นกานาโชนะครับ ในปีกซ้ายนะครับ ปีกขวาก็จะเป็นเอสเตวาลนี่เลย ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเจ้าเปโดนะครับ ตอนแรกว่าจะใช้เรียมดีแลบ <laughs> เรียมดีแลบรู้สึกว่าจะหนืดไปหน่อย ส่วนกองกลางนะครับใช้เป็นไคเซโดกับ เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ นี่เลย ขยับไคเซโดมาเล่นเป็นกองกลางนะครับ ถ้าเกิดใครเล่น 4-3-3 แบบที่มี CDM อ่ะก็เอาไคเซโดไปเล่น CDM เลยนะครับ ก็เอาพาเมอร์มาเล่นเป็นกองกลางก็ได้ ส่วน CAM ผมก็ใช้เป็นพาเมอร์นั่นเองนะครับ นี่เลย ส่วนแบ็กซ้ายก็เป็นอูเรย่านะครับ แบ็กขวาเป็นเจมแบ็กคู่ก็จะเป็นอูเวลกับอาดาลาบิโอโยนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูก็อาจจะต้องแบบเล่นกัน safe ๆหน่อย เพราะว่ายังไม่มีร่างใหม่มานะครับสำหรับโรเบิร์ตซานเชสนะครับถ้าผมจะเล่น full team เชลซีก็จะเล่นประมาณนี้นะครับงบก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะว่าผมเล่น full team แมนยูอยู่นั่นเองนะพอดีมีท่านผู้ชม เม้นมานะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็แนะนำไปแล้ว มันก็คือตัวมันก็มีอยู่หาซื้อได้ในตลาดนั่นแหละครับ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะ
Well, the weather forecast has promised us an agreeable day for football,
เอาละมา แล้ว เราจะเจอกับแมน ซิตี้นะครับ
and that's exactly what we've got.
จากที่ส่องดูเมื่อกี้นี้ผมคิด
I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
ว่า full team เชลซีน่าจะเล่นง่ายกว่า
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
เล่น ง่าย กว่า full team แมนยูนะ ครับ ดูจากความคล่องตัวของ3ตัวบนแล้ว ก็
It is Manchester City versus Manchester United.
น่าจะพลิ้วกว่านะครับ เราบุกมาเยือนแมนซิตี้นะครับคลิปนี้
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
มาถึงแล้ว ก็
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
มาถึงเน็ต นั่นก็ ping เลยนะ ราง ไม่ดีเลยนะครับ กูลิตออกมาทาง ขวานะครับคาปูเอาจะเอาคาปูลากขึ้นมาตอนนี้ก็
What more could you ask for?
แบ็คซ้ายแบ็คขวาเขาก็โล่งนะครับ แต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ
Jude Bellingham.
แล้วดูเหมือนพี่แกยังไม่ลงเลยนะครับ
Šeško.
แต่ผมก็ยังลั้นอยู่
Decent position this for United to find themselves in.
<laughs> ยัง ไม่ไป โอ้โหลูกนี้น่าไปทางอามัด ว่ะโอ้โหคาฟูไม่ลงก็เลยเมื่อกี้
The pass not quite accurate enough. And a throw in then. Chiellini.
มันมีตัวอยู่เมื่อกี้จ่ายไม่ได้
Read it well.
คืนกลับมาก่อนครับตั้งกันใหม่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ดอกูนะครับมาที่อามัด จ่ายเข้ากลางไปคาเซเมโร่
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
แพทริกดอกู แพทริกดอกูดึงกลับมา อีกทีหนึ่งเอาคาฟูให้ขึ้นมา ด้วย
Can they open up the defence here?
บูโน่จะจ่าย เข้าไปโอ้โห
Well, the threat was very real. Marvellous defending.
ไม่รู้กันนะครับ เราจะโดนสวนโดย ใครวะโท นี่โค้ดเหรอ
Tidy ball. A real opening now.
ชิปมาลูกนี้โอ้โหน่าจะเป็นโทนี่โค้ดแล้วล่ะ
Spot on with that
<laughs> เปิดแม่นซะขนาดนี้ วางบอลมาแบบ เหมือนจับวาง
Mbeumo.
เหมือนเอามือจับวางนะครับ
Mateus Cunha.
คุณย่าแทงต่อขึ้นมาที่ คาเซมิโร่รอนะครับ ต้องรอเอโมโมวิ่งคาเซมิโร่ลากไม่ไหว
Piece of tackling.
แถม skill ก็2ดาว ถึงจะเป็นร่างแบบ ร่างใหม่แล้วก็ตาม
Bellingham.
อ้าวแล้วไม่เข้าบอลลูกนี้
David Ginola. Really getting stuck in.
บอลอยู่ที่คาเซมิโร่ ออกทางซ้ายมาที่อามัด อามัดรอหนึ่งทีอามัดยึกยัก อามัดรอเติมนี่ไงดอกูเติมมาแล้วรอที่คาเซมิโร่อีกทีหนึ่ง คาเซมิโร่พยายามหลอกครับ แต่เขาไม่เข้าพวดแล้วก็จ่ายลูกนี้โอ้โห
In the end.
ยังมีปัญหานะครับ สำหรับการเติมเกมลุกนะครับ ลูกสูตรที่ซ้อมกันไว้ ไม่ทำงานเลยนี่หว่าไม่ได้ซ้อมกันจริงปะเนี่ย <laughs> เอโมโม เข้ากลางมาเซสโก้พลิกเซสโก้ยิงโอ้โหนาทีบาปนะครับนาทีที่45นะ
For it, and now they've been rewarded.
บวก3ด้วยดินาทีที่15บวก3ของครึ่งแรกนะครับ
Through the ball and get it on target.
นาทีบาปครึ่งแรก ถึงจะได้ยิงโอ้โหมาช้ามากสกอร์ ไม่โดนก็บุญแล้วไหม สภาพทีมมันอย่างนี้ยังจะไปหวังชนะเขาอีก
Go again. A wake-up call for the City players, maybe. Can they find a response now?
มีการกดไลค์ด้วยครับ
It is the half-time whistle.
ธรรมดาต้องกดโบ้งแดงแล้วนะครับ พวกแบบใจแคบอ่ะ
United with the advantage,
<laughs> คนนี้เขาดีว่ะ
complacency.
เห็นทีม OVR น้อยหน่อยอย่างเงี้ยทำเป็นกดโป้งแดง
Encouraging stuff from United.
มาเร็วคุณย่า หลอก หลอก เข้ากลางมาบูโน่
Passing
เข้ากลางอีกทีหนึ่งเบิ้ลมา
going to be.
หลอกหนึ่งทีแล้วก็ยิงด้วยซ้ายโอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะหลอกอะไรนักหนานะครับ
Corner kick to United, and an opportunity perhaps for them to make it look even better.
เปิด ย้อยๆมา ถึง แม็กไกเยอร์มงไป ติดเซฟ
Well, good clean catch by the keeper.
จะสวนยาวลูกนี้แต่ก็ไม่มีใครนะครับ บอลอยู่ที่ดอกู ดอกูรอดึงให้เขาวิ่งขึ้น มาสูงๆหน่อยนะครับเพราะว่า
And into the last 30 minutes now.
เจาะไม่เข้า
Šeško.
แพ็กกันแน่นไปหมด
Mbeumo.
เอมโบโมเข้ากลางมามัสลุย
Mazraoui. Now, who can he play it to?
เซสโก้ขึ้นกลับมาที่มัสลุยก็ยังไม่กลับตำแหน่งด้วยนะพี่แก
Cunha?
คุณย่า แทงทะลุโอ้โห
Can't miss, surely!
แต่ว่าช้าเกินไป
To the clutches of the goalkeeper.
สวนแล้วลูกนี้มีเติมหน้าคู่นะครับ แต่ว่าเราโฉบมาได้ก่อน ยังหาตัวส่งไม่ได้
Lisandro Martinez.
อันนี้คือการเล่นมุมกล้องหมายเลข5นะครับ
Bruno Fernandes.
ไม่กล้าส่งนะ กลัวแบบ กลัวไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ไอ้นี่กันเอาไว้
Mbeumo. Bruno Fernandes.
มุมกล้องมันมองไม่เห็นด้วย
And can they make one of these passes count?
แทงเข้า มา เซสโก้ช้าเกินไป
Well, they'll be looking to add to their advantage from this corner.
แล้วก็เปลี่ยนตัวออกนะครับ
And United will switch things around personnel-wise.
เอาโจโฉเซเซ่ เข้ามา โยนมาเลย เซเซ่มาถึงก็ได้มงเลย
Still danger here.
เปิดย้อยขึ้น มา
Well, it comes to nothing in the end. Bellingham.
ใครวะเบลลิงแฮมเหรอ
And just 5 minutes remaining.
คาปู
Maguire.
แม็กควายตัดบอลมาได้
Casemiro.
ตอนนี้บอลอยู่ที่ดอกู ดอกูเข้ากลางมา
Zirkzee.
เซอร์เซ่ต่อมาที่อามัด
Well, the defenders now they
อามัดหลอก หนึ่งที อามัดหลอกได้ จ่ายเข้ามาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายโดยเอมโบโม
advantage. And will that be the goal that ends up securing it for them?
นาที บาปอีกแล้วว่ะ นาทีบาปทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเลยอะ
Well, here it is again.
ดูเลยครับ
What a good build-up this is. Quick inside
เกมมันล็อกหรือเปล่าวะ
movement, and all done at pace.
ดวงมันจะชนะหรือมันต้องมายิงนาทีบาปเลยวะ
Joy to watch.
อยู่ต้องนานไม่ยิง <laughs>
So underway once, and there it is, the final whistle.
โอเคแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมด
It's a Manchester United victory.
เวลาเลยนะครับ
Well, fairly
เฮ้ย เกมมันล็อกว่ะ
Thought they controlled
<laughs> ผมจะชนะท่านผู้ชม
Going forward, there was some really nice, enticing play too.
โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สถิติท้ายเกม แมนยูยิง 5 เข้ากรอบ 5 นะครับ เป็นประตู 2 ของเขายิง 0 นะครับ การคำบอล 72 28 ความยาวในการส่ง 93 ต่อ 68 ครับ ฟาวล์ล้ำหน้าอย่างละ 0 นั่นเอง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ